เนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อคุณแม่เนี่ยเหมือนกันหัวอกผู้เป็นพ่อคือลูกสาวเนี่ยหายไปตั้งแต่วันที่ 12 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกัน แต่ว่าพ่อสงสัยว่าน่าจะเป็นหนุ่มข้างห้อง เพราะว่าหายไปพร้อมกับหนุ่มคนนี้ละค่ะ คนนี้ก็เคยทำอนาจารน้องมาแล้วรอบหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าคดีไม่คืบ เรื่องนี้ค่ะ ก็พ่อก็ทำทุกวิถีทางละค่ะ อย่างที่บอกนะคะ คดีก่อนหน้านี้ไม่คืบก็เลยอาศัยโลกโซเชียลเนี่ยช่วยตามหาแทนก็ไปโพสต์ข้อความ บอกว่าถ้าใครพบเจอบุคคลในภาพช่วยแจ้งด้วยเพราะว่าเด็กเนี่ยหายตัวไปถูกลักพาตัวไป หายไปเมื่อเวลาทุ่มเศษของวันที่ 12 กุมภานะคะ แล้วก็มีการโพสต์รูปของน้องคนนี้ด้วยนะคะ สมมุติว่าชื่อเด็กหญิงบีแล้วกัน ก็โพสต์รูปของเด็กหญิงบี และพ่อก็เล่าว่าน้องเนี่ยถูกล่อลวง โดยคนที่มาเช่าห้องข้างๆ ก็คือนายสำราญอายุ 47 ปีคนนี้ พ่อก็ยังโพสต์รูปของนายสำราญด้วยนะคะ คือพ่อบอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะไปทำงานต่างอำเภอทุกๆวัน ส่วนใหญ่เด็กหญิงบีจะอยู่กับน้องอีก2คน กว่าจะรู้ว่าลูกหายเนี่ยก็มืดแล้วค่ะ พอไปสอบถามทางคุณย่าของเด็กหญิงบีบ้างก็คือนางทองศรีอายุ 55 ปี ก็บอกเหมือนกันว่าหลานสาวเนี่ยหายไปกับผู้ชายข้างห้อง มีคนเห็นด้วยว่า2คนไปด้วยกันนะคะ
เขาอยู่ข้างห้องนะคะ
อยู่ข้างห้อง อันนี้เรามีคนเห็นหรือว่า
เขามีคนเห็น
มีคนเห็นว่าผู้ชายคนนี้รับไป
ค่ะ
วันนี้คิดถึงหลานไหม
คิดถึงค่ะ
อยากให้หลานกลับมา
จ้ะ
ตอนนี้มีคนแจ้งเบาะแสมาบ้างยัง
มีแล้วค่ะ
เขาแจ้งว่าไงบ้าง
เขาว่าอยู่ปาก เมื่อวานก่อนนี้เขาเห็นว่าอยู่ที่ปากน้ำไปทางวิเชียรนะคะ
ปากน้ำวิเชียร ได้ไปตามหายังหรือยัง
ไม่ได้ไปตามหาจะบอกตำรวจเขาแล้ว
แต่ไปแจ้งตำรวจแล้วว่ามีคนเห็นอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เขาเคยมาแจ้งผู้ใหญ่เรื่องอะไรอนาจารเด็กใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ทำข้อตกลงกันไว้ ยอมความกันแล้วว่าทาง ผู้เสียหายใช่ไหมที่เขาก็ยอมชดใช้ให้ 15,000 บาทแล้วคราวนี้
ครับ
อยู่มาก็ไม่รู้ว่าพากันไปยังไง
ก็คือไม่ยอมเลิก
ใช่
ดันพาลูกสาวเข้าไป
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้พ่อเด็กเขามั่นใจว่าไปกับนายคนนี้
เพราะว่านายคนนี้ก็หายไปจากห้องซึ่งเช่าห้องอยู่ติดกันนะเนาะเขาก็หายไปพร้อมกันทั้งคู่เขาก็เลยมั่นใจว่า นายคนนี้พาลูกสาวเขาไป
เนี่ยแหละค่ะ ใครเห็นก็ต้องช่วยแจ้งด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าหายไปทั้งคู่เลยตอนนี้